โอเคนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับก็อยู่กับ วันนี้อยู่กับผมนะครับจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันสามภพตอนที่14นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ชอบเรื่องนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเค ก็ขอบคุณเพจผู้แปลนะครับเพจอยากแปลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจพี่เขาไว้นะครับใครที่อยากจะ สนับสนุนช่องผมก็สามารถโอน wallet มาได้นะครับเป็นค่าขนมหรือค่าเน็ตก็ได้นะครับ โอเคก่อนไปแลกคลิปกันเลย ผู้อาวุโสใหญ่ก็พูดนะครับสารเลวหลีกไปซะ ผู้อาวุโสรองก็พูดนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้อาวุโสใหญ่แล้วละทีนี้ ผู้อาวุโสทั้งสองก็ต่อสู้กันนะครับโดยใช้พลังนะครับ ทุกคนก็ตกใจนะครับฮะทำไมผู้อาวุโสใหญ่ถึงช่วยเจ้าขยะเจ้าเฉินกันล่ะ ความช่วยเหลือของเขามันไร้ประโยชน์ ผู้อาวุโสใหญ่ถูกขัดขวางเจ้าขยะเจ้าเฉินจะถูกทุบตีจนตาย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็คิดไปว่าไก่ฟ้าจะแปรเปลี่ยนเป็นวิหกเพลิงถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตนเองได้เจ้าเฉินต้องสิ้นหวังเสียแล้ว ผู้อาวุโสสองก็พูดครับนายน้อยสองเร็วเข้า ข้าไม่สามารถต้านได้นานนัก ได้เลยข้ารอเวลานี้มันนานแล้ว หมัดกำเนิดสวรรค์ยา แม่ของเจ้าเฉินก็พูดนะหยุดนะ ผู้อาวุโสใหญ่ก็พูดนะแย่แล้วข้าช้าเกินไป ตายซะ เจ้าเฉินตายเสียเถอะ ลูกข้าเจ้าทำได้ดีมาก <laughs> พระเอกก็คิดในใจนะครับ ปรากฏว่าทั้งหมดที่ข้าทำก็แค่รวบรวมพลังงานเท่านั้นเอง พระเอกยืนยิ้มเลยแม่งชิลจัดอะ พระเอกก็พูดนะครับ เจ้าต้องการทำให้ข้าพิการเจ้ามีความสามารถเช่นนั้นหรือ ไอ้เจ้าเยี่ยงก็บอกนะอะไรนะ พระเอกก็พูดนะครับ ลากพูดระดับกำเนิดจงออกมา เจ้าเยี่ยงก็เปลวนะครับยา ทุกคนตกใจนะครับอะไรกันนี่มันลากพูดระดับกำเนิดข้าตาฝาดหรือเปล่า เจ้าเจิน ทะยานเหนือทุกคนอย่างแท้จริงตอนนี้ไม่มีผู้ใดสามารถหยุดเขาได้แล้ว มันเป็นความจริงลากพูดระดับต้นระดับกำเนิด ในอาณาจักรเทียนหยวนมีผู้ครองมันเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้น ฮ่าฮ่าตาแก่นี่ก็พูดนะครับ ปรากฏลากพูดระดับกำเนิดช่างประเสริฐยิ่งนัก สวรรค์อวยพรอาณาจักรเทียนหยวนของเราแล้วฮ่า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  ผู้อาวุโสทั้งสองก็ตกใจนะครับ ผู้อาวุโสสองคิดนะครับจบสิ้นแล้วได้อย่างไร เจ้าขยะเจ้าเฉินปลุกลากพูดระดับกำเนิดได้อย่างไรกัน ผู้อาวุโสใหญ่ก็พูดนะครับรากพูดระดับกำเนิดหากใช้เวลาเติบโตต้องเป็นพรรคพวกที่ยิ่งใหญ่เป็นแน่ เจ้าเย็นก็พูดนะครับ ไม่เป็นไปไม่ได้ เศษขยะเช่นเจ้าจะมีรากพูดระดับกำเนิดได้อย่างไรกัน มันต้องไม่สามารถเหนือกว่าข้าได้สิ เจ้าเย็นก็รวบรวมพลังเอาไว้ที่มือขวานะครับแล้วรวมพลังครับจะไปต่อยพระเอกนะครับ เจ้าเย็นพูดนะครับลงนรกไปซะ เจ้าเฉิน พระเอกก็บอก <laughs> พระเอกก็บอกนะครับใส่หัวไปซะ จุกเจ็บ เจ้าเย็นก็ถูกเจ้าเฉินซัดมาไกลเลยนะครับ ทุกคนตกใจนะครับ เจ้าเฉินเอาชนะเจ้าเยี่ยนได้ด้วยหมัดเดียวไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ย เจ้าเยี่ยนอยู่ระดับเหลืองส่วนเจ้าเฉินยังไม่ได้รับการฝึกฝน สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร เจ้าเฉินกำลังหยิบยืมพลังจากสวรรค์และปัตตภีรากผู้ระดับกำเนิดทรงพลังเสียจริง โอเคก็จบตอนนี้แล้วนะครับก็ รอตอนต่อไปนะครับก็ ต้องรอเพจเขาแปลมาก่อนนะครับก็ใครที่อยากให้ผมแปลเรื่องอื่นพังๆก่อนหรืออ่านเรื่องอื่นพังๆก่อนก็ได้นะครับมีเรื่องอะไรแนะนำก็บอกกันได้นะครับผม มันว่างครับก็ มีเรื่องอะไรก็แนะนำได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครไม่อยากพลาดแบบนี้กดกระดิ่งกันด้วยนะ โอเค ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็โอนมาได้นะครับ ค่าช่องนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย